อืมหืม สี่ร้อย ยูมละห้าสิบบาท สุดยอด สุดยอดเนี่ย ระยะสามทุ่ม ถึงจะอ้วนบริบูรณ์
มีหน้าหน้าใสใช่
ไม่เปิดแอร์หิว
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวเม็ดทุเรียนติดคอ
แล้วก็เปิดแอร์ผิวแห้ง แต่หน้าน่ะไม่ลื่น เหี่ยวเรารักษา สุขภาพไม่เปิดแอร์ อืมอร่อย ใครได้แบบนี้ มีชีวิตแบบนี้มีที่ไหน นั่งกิน คิดอะไรจะกินวันนี้ที่เมื่อเมื่อคืนไปซื้อ หัวหมูไส้หมู ไปซื้อปลาโต้รุ่งตลาด ไปชิ้นอันนี้เก็บไว้ที่นี่แล้ว เสียได้
นี่เกินสามยุมแล้วนะ
สับเนี่ยอันนี้ไม่ไม่เต็ม
อืม ไม่เต็มด้วยอืม เมียมาแล้วต้องรีบเก็บ
อะไรอ่ะ
เมียมาต้องรีบเก็บ
เมียส่วนเมียเมีย
ผมไม่ยุ่งนะฮะ
แก่แล้วไม่มีเมีย